สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนแลงๆพี่น้องเอ้ย พบกันตอนแลงๆ บรรยากาศ อืม เสียงรถแล่นวุ่นวันวุ่นวันอยู่พี่น้อง เมื่อยจากการเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย เมื่อยเบิดมื้อเลยมื้อนี้ เกี่ยวเบิดมื้อเลย เมื่อย นี่พี่น้อง อยู่ข้าง อยู่ปากช่องพี่น้องแวะมากิน แวะมากินนี่น่ะ น้องน้ำกำลังไปหาเอาหยังไปเบิ่งนำกันพู้นแหละ พู้นเด้พี่น้อง น้องน้ำไปหาเอาหยัง ไม่รู้หาเอาอะไร พู้นแหละพี่น้อง เอาหยัง มีหมึกมีหยังก็อยู่หั้นเบิดพี่น้อง เมื่อยหลายมื้อนี้ น้ำก็บ่ทันอาบ อย่าว่าจั่งซั้นจั่งซี้ดอกพี่น้องเอ้ย กินแล้วจั่งสิมาอาบน้ำ ตั้งเตาท่าอยู่ ปวดหลังพี่น้องเอ้ย ก้มหลายข้าวมันต่ำแรง เกี่ยวข้าวช่วยน้องน้ำมื้อนี้ คนก็บ่หลายดอกพี่น้อง บุฟเฟต์ บุฟเฟต์ยี่สิบเก้าพันกีบ ยี่สิบเก้าพันกีบอยู่นี่แหละ อยู่ปากช่องนั่นแหละพี่น้อง บ่มีเวลาเฮ็ดหมูกระทะก็ได้ ก็เลยมาแวะกิน บ่ได้กินข้าวแลงดอกพี่น้องมาแวะแล้วก็ มันหิวแรงมันบ่ไหว บ่ได้กินแต่เหิงๆแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมีโอกาสมีเวลาอยากสิหาซื้อมาให้เด็กเด็กกินนำพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มันก็กะทันหันแรง ก็เลยมา น้ำบ่ได้อาบเสื้อเปื้อนเหือเบิดพี่น้อง และชาวนาเรา เรียบร้อยพี่น้อง จัดจาน นี่แหละ มาแวะกินบุฟเฟต์ อืม พี่น้อง กำลังย่างกันควันกุ้มกุ้ม
สวัสดีพี่น้อง
บรรยากาศ
กินเลย
ก็สิเงียบเงียบเหงาเหงา เพราะว่า
เงียบคนบหลายเนาะ
คนบ่ทันมาเลย คือว่าแหละเนาะ หาก็ขึ้นแต่หาไร่หานาไผสิมาไวแท้
บ่วงเฮาลืมออกมา
อืม
แบบมาจะคัน
จักจักคัน
คันเดียวบ่
คันเดียวว่าจัก เดี๋ยวไปเอาให้จักหน่อย
แล้วสวยเห็นไหม
กำลังเริ่มพี่น้อง
กำลังเริ่มหมูกระทะเนาะ หิวเติมพลังก่อน
เมื่อย เมื่อยจะขึ้นไร่นาจากไร่นาพี่น้องเมื่อย บ่ได้กินข้าวแลงเลย ซิ่งเลย
เจอพี่น้อง
ซิ่งเข้ามาเลย ใส่หมึกนะเอาลงให้แหน่ อื้อหือ
อืม กำลังหิวเขาคนนี้
บุฟเฟต์บุฟเฟต์
เนาะ
อืม เอา
แบบแบบอยู่คน ไม่รู้กับพ่อใช้ได้ หั่น ปักซองพี่น้อง คนละเก้าเก้าพันกีบ
ขอทานมานะ
ฮะ
อืม
นี่นี่อยู่นี่
<laughs> นี่นั่นแหละ อ่า อ่า ขอทานพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดเนาะ เราก็ให้ไปแต่เรามีหั้นแหละเราก็มีบ่หลาย
สามหก
ตาม
คนทักทางไหนเนาะ
ทางอั่น
ปักเซ่บ่
ก็ ต่างถิ่นแบบ เขาเอิ้นว่าจั่งใด เราก็เว้าบ่เป็นแหม ทางลาว
ถ้าเทิง
ลาวเทิง เออ ทางลาวเทิง ลาวเทิงอะเนาะ อื้อหือ สิหนาวหนาวพี่น้องเข้ามาในไคแหน่มันลมบ่พัด
อืม
ลุยเพิ่นลุยเพิ่นลุยพี่น้อง
อันนี้สิเป็นตับ
กินตับ ให้ชิมแล้วแหน่จักตอน
ที่เหลืออยู่ เจ๊หา
อืม
อืม อย่างท้องร้านเนี่ยคุ้ม
ผมก็อย่างเฮิงล่ะ
ต้นสวย
โอ๊ย น้องเอ้ย มันคือตับ
อันจีบไม่ถูกแข็งแรงพี่น้อง
บ่แข็งแรงบ่แม่นหยังคือบ่แข็งแรง เราเมื่อยกับการกำข้าวกับกำเกี่ยวพี่น้อง มือเราล้าอะ
อืม ไม่ใส่ผักอ่ะ
ฮะ ข้อยนี่
ไม่ใส่ผัก
เป็นแนวใดมันเผ็ดเผ็ด
มันคิ้ว
อืม จะเอาไป เจ้าของข้อยไป
มาบอก
เออ ก็หิวแหล้ว
เผ็ดเผ็ดมากเลยอืม
อื้อหือ กินแบบเป็นตาแซ่บมากเลยนะ
อืม ผักเลย มากินเลย มีวุ้นเส้น ร้านน้องเนยด้วยกัน พวกเราไปซื้อไปเฮ็ดกินอยู่กะ
ให้มีว่างๆก่อนไหม
เจ้าเขาแล้ว
ให้เด็กๆได้กินนำ อันนี้แบบมันบ่ไหวแรงพี่น้อง มันอยากแรงอะนะ
แล้วสิกิน
หานางมาลุย หานางเอกมาลุย
น้ำแซ่บ
กำลังแซ่บว่าซั้น
มาลุยปลาหมึกพี่น้อง
อื้อหือ
น่ากินมาก
น่ากินมากเลยนะ
จานมีแต่ผัก แต่เขาลุกขึ้นประมาณนี้
อือ อยากให้เจ้าลุกทืนกินแต่ผัก
แต่ผัก
ก็บ่หลายปานใดดอกพี่น้อง ก็โต๊ะเลย โอเค
ไปไม่ได้แล้ว
พอดีบ่อยากตับนะฮะ
อืม
อืม
กินเลย
เนาะ ตับหมู
ลุยปลาหมึกก่อนพี่น้อง
หือ ลุยปลาหมึกอีกแล้วอื้อหือ
อืม
แต่แซ่บแฮง คนละยี่สิบเก้าพันพี่น้องประมาณ เก้าสิบกว่าบาทนี่ล่ะ
รวมให้
เท่าใด
ไปที่แปดบาทก็ได้
จะเคยไปกินอยู่
จำกัดเวลา
ชั่วโมงหนึ่ง
สี่สิบห้านาที
สี่สิบห้า ก็อิ่มแล้วนะ จัดเน้นๆพี่น้องเอ้ย จัดเน้นๆ
ผัดเน้นๆปลาทำตาดูนเหรอ อืม
มาข้าวลงเบิ่งพี่น้อง ทำตาดูนบ่ดูนกะ นี่
อืม
อื้อหือ แจ่วปรุงเอง
จ้าจะลืมลืมคุยโฆษณา
คือการลงแล้วแต่เฮิงล่ะ
อืม บ่ได้
ยังบ่ทันกลับพี่น้องเขาจะเปิดเพลงได้นี่ก็เลย ถ่ายคลิปบ่ได้
ไปต่อบ่ได้บ่
ย่างกันคนกลุ่มๆอยู่พี่น้องเอ้ย
เอากินให้พี่น้องเบิ่งเลย กินหมูกระทะให้พี่น้องเอ้ย
หมูกระทะน้ำอัดลม
แล้วผู้ละคนก็เลิกการเลิกงานมาเนาะ
มาแต่เกี่ยวข้าวแล้วก็ ขับไผก็มาแต่เกี่ยวข้าวนะพี่น้อง
เนาะมากินแบบไม่เมื่อยเฮาก็มากินแบบ มีความสุข อืม
เสียงเพลงเขาเจ้าก็ดังกว่านะ <laughs> ได้แล้วบ่ครับ
อืม ตักแล้ว
เออ
ตักหน่อย
เสียงเพลงก็ดังมาดังมา จบงานพี่น้องเบิด <laughs> ยังก็เบิดแล้ว
จบถ่ายด้วยของหวานของหวานแซ่บแซ่บ
ตรงท้ายด้วยของหวาน บุฟเฟ่ต์พี่น้องเดี๋ยวนี้คนหลายอีหลีเดะ คนกำลังมา
บรรยากาศในงาน
เต็มเลย แต่วินเราว่าบ่มีคนมาแล้วคนหลายหลาย
อืม อื้อหื
เพิ่นไปเอาของหวานมาตบท้ายพี่น้อง ก็สิได้กลับไปแหละ
เดี๋ยวจะให้เราไปเอา
เอาหยังอีก
วัน
เอายังบ่พออยู่ มันอยู่ในไสหวานน่ะ
ฮะ
หวานอยู่ในไส
เขาเปิดพัดลมนิดหน่อย
อืม
ว่าน้ำจิ้มมัน
เออ ครอบครัวมา พาครอบครัวมาใหญ่ เด็กน้อยก็มาได้ ผู้ใหญ่ก็มาดี เรามาสองคนพี่น้องเอ้ย <laughs> จัดหนักจัดเต็ม แล้วก็จักหน่อยก็สิกลับไปแหละ
เดี๋ยว เหลือแต่ แต่หวานที่เจ้า อืมหวานตาลูก ซื้อกับซื้อโลนเลย
กินอิ่มแล้วก็ทิ่มบ่ลงปกปักไปแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยบัดเดี๋ยว
เช็ดหนังซ้ำเพราะว่าบริเต็ม
คนหลายอยู่พี่น้องเอ้ย เต็มที่
มือจนสั่นนะมันหนาว
หนาวแล้วได้มื้อนี้เฮ็ดแนวใดคือหนาวแท้
จริงๆเลยหนาวแบบหอด เอาวางนะ
ยังบ่จบพี่น้อง เอาหวานมาอีกแล้ว กับวุ้น หวานกับวุ้น เอ้า จัด จัดไป บ่มีเวลาเฮ็ดกินก็ต้องมาแบบนี้แหละพี่น้อง มาแวะกินแล้วก็กลับ พักผ่อนมื้ออื่นก็ลุยงานต่ออีก
ดุย อืม มันมันดี เวลาเรา
มัน มันหวานบ่แรงพี่น้อง พอดีกินนะ มันสิมันมันแหน่ คันหวานแรงแล้วมันสิบ่แซ่บ
เวลาซื้อหุ่นไปนำ
เราใส่วุ้นไว้นำพร้อม นี่พี่น้อง
เพิ่นมักกินวุ้นเนาะ
เออ อื้อหือ
แซ่บบ่
สุดยอดพี่น้อง
โอ้ย
เด็กน้อยก็มา ผู้ใหญ่ก็มา
โตประมาณสามสิบ
เออ หลายเติบอยู่ดอกโต๊ะน่ะ
โตว่าง
โต๊ะว่างหลาย ไผอยากมาก็มาเด้อเบิ่งคลิปแล้ว <laughs> อยู่แถวใกล้ใกล้ <laughs> อันอยู่
เพิ่น
ปากช่องพี่น้อง
เพิ่นปิดเพิ่นปิดเที่ยงคืน
เพิ่นปิดอยู่เที่ยงคืนหรือว่าสิบสองโมงบางทีก็
แล้วมันเปิดนะเก้าโมงสิบโมงเปิด
เออ เก้าโมงกลางวันพี่น้อง เก้าโมงสิบโมงกลางวัน ปิดก็สิบสองโมงหาเที่ยงคืน ประมาณนี้แหละ เราก็สิได้มาแวะกินดุอยู่ดอก คันยามหิวแรงหั้นแหละ บ่มีเวลา อั่น เฮ็ดกินนะพี่น้อง
ลุย
หลายคนก็สิว่าคุ้มบ่มากินแบบนี้ เรา สำหรับเราว่าคุ้ม เราได้อิ่มส่ำนี้ถือว่าโอเคแล้ว ถ้าเราเฮ็ดกินเองมันสิเสียอยู่ประมาณหลายเติบ <laughs> หลาย หลายแสนอยู่เดะ
เจ็ดร้อย
เออ อันนี้ก็เบิดอยู่
เจ็ดแปดร้อยบ่ต่ำ
อันนี้เราผัดเบิดอยู่ประมาณบ่ฮอดร้อยซ้ำ ผู้ละเก้าสิบกว่าบาทเราก็อิ่ม
รวมนี่
เออ รวมอัดลมหนึ่ง
รวมนี่ แล้วน้ำแข็งน้ำแข็งจะพันค่ะ
ถังหนึ่งน้ำแข็ง
พันจากพัน
ประมาณห้าพัน
อันนี้สิบพันบ่แม่นแปดบ่
เราเสียแต่เก่าเท่าใดซะ
เดี๋ยวเดี๋ยวห้องห้องมาถามเนาะคิดเงินเนาะ
อืม เท่าใด เจ็ดสิบสามพันพี่น้อง เจ็ดสิบสาม
สิบสามพัน
เจ็ดสิบสามพันเรียบร้อย
เจ็ดสิบสาม
เจ็ดสิบสามก็ อั่น คิดเป็นเงินบาทก็สิประมาณเท่าใด สองร้อยกว่าบาทเนาะ
เจ็ดสิบสามบาทสาม
เบิดอยู่สองร้อยซาวบาทสองคนน่ะพี่น้อง
สองร้อยเก้าบางคนสองร้อยเก้า
เบิดสองคนนี่สองร้อยซาว
อืมบ่แม่นพอพัน
คนละ คนละร้อยสิบบาท
คนละร้อยสิบก็ถือว่าคุ้มอยู่
อืม กลับแล้วพี่น้องไป อ่ะยก
กินมันเบิดน้ำมันน่ะกินน้ำมัน
เอายังบ่อะไรอยู่
ยังบ่พอเลย
อ่ะกินก็กิน ลาแล้วพี่น้องเอ้ยขอบคุญที่เข้ามารับชม สิได้เมือแหละมันหนาวก็สิได้ซิ่งรถกลับบ้าน
ขอบคุณ
กินอยู่ก็ยังเว้าพี่น้องเอ้ย กลืน เพิ่นอิ่มแรงหั้นนะ
ขอบคุณขอบคุณหลายๆด้วยพี่น้องอย่าเอาเฟืองมาชูสบายดีเด้อ
ไปแล้วพี่น้องเอ้ย
กินวันก็ซอยนะ
ยังบ่เบิด
เรือโบราณ